คราวนี้เอาใจเด็กๆกันหน่อยสำหรับเด็กๆหนูๆหลายๆคนอาจจะชื่นชอบช้าง
ใช่
นะคะอาจจะเห็นช้างเล่นน้ำอาจจะเห็นช้างวาดรูปแต่คราวนี้จะชวนไปดูช้างว่ายน้ำที่สวนสัตว์เขาเขียวค่ะ
ครับ
นี่อันดับแรกต้องอาบน้ำอาบท่าก่อน
ค่ะ
นะคะ
นี่
บรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นการแสดงโชว์ช้างแสนรู้
โอ้โฮ ครับ
พลายตัวนี้ค่ะชื่อว่าพลายเขาเขียวอายุ 18 ปี
เออ เฮ้ยนี่มัน
นี่
ที่มาของคำว่าช้างน้ำ
ช้างเล่นน้ำ
ช้างเล่นน้ำ
อ๋อเหรอ
คุณอย่าตกคำว่าเล่นไปสิไปเข้าใจผิด
เออ
อุ้ยน่ารัก
แล้ว ลีลาเขาไหมคุณใบตอง
แล้วดูดิ
ไอ้
เอ้
เออ
ยชูงวงชูงานะคะสนุกสนานกันไป
อืม
นะคะสระแห่งนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่สูงกว่า4 เมตรกว้างกว่า30 เมตรเลย
ครับ
เป็นสระกระจกที่คนเราสามารถมองทะลุแล้วก็เห็นลีลาการว่ายน้ำของช้างได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะได้ดูกันแบบใกล้ชิดเลย
ครับ
ต้องบอกว่าที่นี่นะเป็นสระว่ายน้ำ
น่ารักอ่ะ
ที่แบบ
เออ
ใหญ่มากๆนะในระดับเอเชียเลยค่ะ
โอ้ดูดิ มันดำผุดดำว่าย <laughs> ดู
ใช่มันยกขา
อารมณ์เหมือนคนได้ลงไปในสระ
เดินสองขาคุณดู
มันมีความสุข
นี่ดูมันเดินสองขา
นะโชว์ลีลาเต็มที่แหละ
เออ
นะคะต้องบอกว่าสระแห่งนี้ก็คือว่าสร้างด้วยตามระบบ สร้างตามระบบมาตรฐานสากลนะคะหนึ่งเดียวในเอเชียเลยนะคะ
อ๋อ ครับ อืม
นอกจากนี้คุณผู้ชมยังมีการแสดงแล้วก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายอย่างเช่นนี้
เอ๊ะนี่ อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยกวิน
พาเหรดเพนกวินฮัมโบ40
อ๋อพาเลทเพนกวิน
เฮ้ย
ตัวจ้ะ
โอ้เหรอ
เดินอุ้ยทำตาตื่นตาโต
โอ้ยว่าย
แล้วก็ยังเล่นน้ำอีกต่างหากอวดโฉมกันไปให้คนที่ไม่คุ้นเคยใช่ไหมเพนกวินมันไม่ใช่สัตว์บ้านเราเนี่ยนะ
เออๆๆ ครับ จริง
ก็จะได้สนุกสนานเพลิดเพลินได้ดูอย่างใกล้ชิดไป
ๆครับ
ส่วนยีราฟม้าลายแรดขาวฮิปโปเนี่ยมีให้ชมทุกวันแล้วค่ะ
อา
แล้วคุณผู้ชมยังมีเรื่องสุดพิเศษที่ขอกระซิบดังๆนะคะว่า
อะไร
ชาวชลบุรีเนี่ยนะคะ
อืม
ลดบัตรค่าเข้าชมสวนสัตว์ได้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เฉพาะผู้ใหญ่นะลด 20% นับตั้งแต่วันนี้ถึง
ดี
28 กุมภาพันธ์
ครับ
ค่ะ
ทั้งเดือนนี้แหละค่ะสอบถามได้นะคะที่หมายเลข 038-318-444
อืม
ใครไปเที่ยวก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรือกังวลใจใดๆนะคะเพราะว่าทางสวนสัตว์ตอนนี้
อืม
ก่อนหน้านี้เขาปิดให้บริการตอนนี้เปิดแล้วแต่ก็ยังคงเข้มงวดมาตรการป้องกันโควิดมีเจลล้างมือให้สวมหน้ากากอนามัยต้องวัดอุณหภูมิกันด้วยแล้วก็มีจุดให้สแกนไทยชนะนะคะจำกัดการชมบริเวณโถงชมมุมใต้น้ำด้วยครั้งละ30 คน
ครับ
นะคะก็เที่ยวสนุกสนานปลอดภัยกันได้แต่บางคนอาจจะแบบอุ๊ยช้างมันเล่นน้ำได้เหรอ
อืม เออ
ได้นะคะหมอล็อตสัตวแพทย์ชำนาญการของกรมอุทยานแห่งชาติบอกว่าช้างมันเล่นน้ำได้มันเป็นความสุขของมันเลยด้วยแต่ครั้งหนึ่งที่จะลงไปเล่นประมาณสัก
เออ
10-15 นาที
เออ
ไม่ได้ลงไปเล่นน้ำนานไม่ได้เป็นการทารุณกรรมสัตว์
กลัวจะปอดบวมไป
<laughs> ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเขาดูแลอย่างดี
เออ
ค่ะ
ทางควานช้างกับช้างเนี่ยเขาเล่นน้ำกันอยู่ละคุ้นเคยกันถ้า
อ๋อเหรอ
เอาเวลาเราเห็นไงที่อยู่ในตามป่ามันก็จะลงไปเล่นอยู่ในน้ำในแหล่งน้ำ
อยากไปดูก็ไป ใช่ไหม ถูกต้องอันนี้ก็คล้ายๆกันถ้าอยากชมวันธรรมดามี2รอบนะคะ 10 โมงครึ่งกับบ่าย
ครับ
2 ครึ่งวันหยุด3รอบ 10 โมงครึ่งเที่ยงครึ่งแล้วก็บ่าย 2 ครึ่งนั่นเองนะคะ
จ้ะ
จ้า
อ้าว
ช่วงนี้บัตรลดราคาด้วยอ่ะไปดูแลกันไปไปดูกันไปนะคะ
ตื่นตาตื่นใจอ่ะเราไม่ใช่เด็กเรายังแบบอุ๊ย
เนาะ
เพนกวินเดินไป คือตื่นเต้นเหมือนไม่ได้ไปสวนสัตว์นานคุณนึกออกไหม
ใช่
มีโอกาสก็ไปนะกลับบ้านบ้าง <chuckles>